เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมครับ BEST BCHER นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Fairytale นั่นเองครับเป็นเกมใหม่ครับมาแรงครับตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งนะก็คือเกม Fairytale ครับเกมดังจากการ์ตูนเรื่อง Fairytale ศึกจอมเวทอภินิหารนั่นเองครับทุกครับสำหรับใครที่ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้จะรู้ดีนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่มันและก็ฮามากเลยครับโอเคเป็นการผจญภัยของพระเอกที่มีชื่อว่านัตสึดรากุนีนะครับเป็น Dragon Slayer ในเรื่องนะครับ Fairytale นะครับ Dragon Slayer ก็คือนักล่ามังกรนะครับตามชื่อเลยครับ Dragon Slayer นะนักล่ามังกรนะครับก็นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมจะไม่ spoil แล้วกันนะใครที่อยากดูครับก็ไปหาดูกันได้นะครับจะได้อินกับเกมนี้กันให้มากกว่าเดิมครับโอเคเรามาตัด เรามาเข้าเรื่องเกมกันดีกว่าครับเกมนี้เป็นเกมที่เปิดใหม่ตอนวันพฤหัสเลยครับวันพฤหัสพอดีเลยครับ ที่ผ่านมาเลยนะเป็นเกมที่ใหม่มากๆเลยครับตอนนี้ผมก็มาอัดนะวันนี้คือวันเสาร์นะครับก็คือ2วันที่แล้วนะสำหรับวันนี้นะโอเคนะครับโอเคเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะโอเคผมจะเริ่มจากการหน้าเลือกตัวละครกันดีกว่านะครับตอนนี้ตัวละครหลักของผมอยู่ที่เซิร์ฟ7นะครับส่วนผมจะทำการสร้างให้ดูนะครับเป็นผมอยู่ที่เซิร์ฟ8นะ โอเคครับพอเราทำการกดสร้างแรกนะครับที่เรายังไม่เคย login นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นการโผล่มาของมังกรนะครับทุกคนครับโอเคมังกรแดงนะโอเคเราก็จะได้รับบทเป็นไอ้พวกนี้นะเนี่ยทางขวานะครับขวาโอเคแล้วเราก็จะได้รับบทพวกนี้นะเขาก็จะสอนเราเล่นนะครับว่ามันเล่นยังไงนะพื้นฐานนะ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคเรามันก็จะ ทำการใช้ skill ไปเรื่อยนะแล้วมังกรไม่ก็โหนเหี้ยเลยนะทุกคน การันตีไปรักษาด้วยอ่ะ นี่ไง กด auto ได้ไหมตอนนี้กด auto ไม่ได้นะแต่พอเราทำการสร้างตัวละครเสร็จเราจะสามารถที่จะกด auto ได้นะทุกคนครับ โอเคนะผมจะ ไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูไหมนะแต่ผมอยากที่จะตัดไปตอนที่มันสร้างตัวละครเสร็จเลยนะโอเคเราตัดไปหลังจาก ตอนที่มันสอนเล่นเลยนะโอเคตัดทิ้ง โอเคครับสำหรับหลังจากที่มันฝึกเราเล่นเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีอยู่ในหน้านี้เป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับโอเค
あなた、
เป็นการเลือกตัวละครเนี่ยมันจะมีแต่ละสายของมันนะโอเคเริ่มจากนี้เลยนะ
元気そうね。
อันนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเพราะกูเกียจอ่านนะสายก็จะมีเวทปืนนะครับเป็นเพศเวทปืนกับเวทยานะทุกคนครับแล้วก็มีชุด
意気投合できる仲間ができた。
skin ต่างๆนะครับทุกคนให้เลือกมากมายเลยนะครับทุกคนนะ
おお、
และนี่ก็เวทปืนเวทฟื้นฟูนะครับก็นะค่อนข้างที่จะสวยเลยที
今夜は思う存分飲もうぜ。
あら、
เดียวนะ
私は今夜、
เวทปืนอันนี้มี 3เวทในเรื่องนะครับก็คือเวทลมเวทพิทักษ์เวทลมเวทลมเวทฟื้นฟูมากมายเลยนะ
蝶と一緒に月の下で舞い踊るわよ。
光栄だ。
โอ โอเคนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นเวทหิมะนะครับเวทหิมะกับเวทอัคราผมจะไม่เจาะจงถึงสายของแต่ละเวทแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะคือแบบ
面白い話だな。
ค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวนะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวทหิมะเวทอัคราแล้วก็เวทพิทักษ์นะครับเป็นตัวผู้หญิงนะเวทยาเวทขึ้นเสียงนะก็จะไปไวๆเลยครับมีมากมายเยอะเกินไปนะอันนี้เวทเสริมพลังนะแล้วก็เวทลมนะ แล้วก็เวทเสริมพลังแล้วก็เวทขึ้นเสียงโอ้เยอะมากเลยครับคน ก็ลองมาหาดูกันได้นะครับมาเลือกตามที่ทุกคนต้องการเลยนะก็มีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ผมจะบอก วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับก็คือวิธีการเล่นนะครับเป็นเกมแนว MMORPG บวกกับ Turn Based นะครับก็คือมันจะเป็นการฟาร์มเวลไปเรื่อยนะครับแล้วก็ หาเวลทำ quest ไปเรื่อยนะครับแล้วก็พอถึงช่วงต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based นะครับคล้ายๆกับเกม One Punch Man นะสำหรับการต่อสู้ในเกมนี้นะโอเคผมจะหาช่วง quest ที่มันทำให้ผมต้องต่อสู้แล้วกันนะเดี๋ยวต่อสู้ให้ดูนะโอเคตัด
ちょうどいいところに来た。手伝っ町のそういうことですか。これ
โอเคนะผมลืมอธิบายไปนะครับทุกคนครับสำหรับนะครับเกมนี้นะ
おい、お前。
そんなわけねえだろ
ก็คือ วิธีการหาตัวละครนะครับเราจะหาได้จากภารกิจต่างๆทั่วไปเลยนะครับทุกคนครับเช่นนี่ครับโอเคนะโอเคเรามาถึง
おい、そこの魔導士。俺たちの話、聞いてただろ
การอันนี้แล้วการต่อสู้นะครับโอเคเราก็ศึกไปเลยนะเริ่มต่อสู้
う。だったら帰らせるわけにはいかねえや。
โอเคครับตอนนี้ทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือจะมี วิสก้านะครับนัตสึนะครับแล้วก็ผมนะชื่อต้นซ่า01นะครับแล้วก็ลูซี่แล้วก็เกรย์นะครับโอเคเป็น
終わらせ
3ตัวละครหลักเลยครับก็คือนัตสึลูซี่แล้วก็เกรย์นะ โอเคมันเราสามารถที่จะทำการเปิด auto ได้นะทุกคนครับ skill ก็จะมีประมาณนี้นะ ผมเล่นเป็นสาย เวท คำสาปนะครับเวทอักขระนะประมาณนี้โอเคเราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยน skill ให้มันสามารถใช้ได้นะครับว่าเราต้องการ skill ไหน เป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ย เป็นการเล่นแนว turn based นะครับทุกคนครับก็จะมี turn ของใครของมันนะประมาณนี้เช่นตอนนี้ถึง turn เราแล้วนะครับแล้วก็ทำการใช้
永遠に眠る。
skill นะครับแล้วก็ตามด้วยเวทต่างๆนะครับทุกคนครับประมาณนี้นะ นี่ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์ในการใช้เวทต่างๆคือค่อนข้างที่จะสวยนะครับอยู่ในระดับที่แบบ น่าเล่นเลยนะครับเพราะมันคือแบบมันสวยนะ เนี่ย สวยดีนะถือว่า เท่าไหร่วะ3เวล3เวทนะครับเอ้ย1เวทนะครับเริ่มแรกเลย1เวทนะครับโอเค ลืมบอกไปนะครับก็คือสมมติว่าเราสร้างตัวละครมาใหม่ๆนะครับก็คือเล่นไปตาม quest มาเรื่อยๆครับมันจะมี quest หลักเล่นไปเรื่อยเนาะแล้วก็จะได้ตัวละครใหม่ๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินสักกระบาทเดียวนะครับโอเค
先ほど話その商人はよく。お前は承知しました。
นะโอเคตอนนี้ก็ทำการหาเนื้อเรื่องเล่นไปนะปกติก็ถือว่าเวลขึ้นเร็วมากเลยครับตอนนี้35แป๊บเดียวจะไป36แล้วถามว่าดู
ありがとうございます。
EXP หลอด EXP ตรงไหนนะครับ ก็คือดูตรง ขอบจอนะครับขอบจอข้างล่างครับขอบจอล่างตรงเขียวๆนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือเส้น EXP นะแล้วเราสามารถที่จะบังคับตัวละครได้ด้วยนะให้มันวิ่งไปตรงไหนก็ได้นะ ในกระเป๋าเราก็จะมีชุดอุปกรณ์เวทมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของขยะนะคือของกิ๊กนะโอเคเราสามารถที่จะจัดระเบียบได้ด้วยนะเนี่ย จากอันที่ดีที่สุดนะครับไปสู่อันที่กากที่สุดนะโอเค อันที่สองนะครับจะเป็นอะไรเนี่ยจอมเวทนะครับจอมเวทก็คืออะไรเนี่ย การจัดระเบียบจอมเวทครับ อันนี้ปลดล็อกตอนเวลเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ก็คือการเราจะสามารถจัดระเบียบจอมเวทได้นะครับ ว่าในจอมเวทคนนี้อยู่ไหนครับ ส่วนพวกนี้ก็ ระดับ Double S นะครับ ก็ถือที่จะโหดมากๆเลยนะครับ โอเค เกมนี้นะครับมันมีการจัดระเบียบจอมเวทด้วยนะครับ ว่าจอมเวทคนนี้อยู่ในระดับไหนนะครับ เริ่มจาก ไม่รู้ว่า ต่ำสุดมันอยู่ระดับไหนนะ แต่สูงสุดน่าจะเป็นระดับ Double S ไม่ก็ Triple S นะ โอเค ต่อมานะครับก็คือเวทนะครับ เวทก็คือการอัพ skill เวทมนต์ให้นะครับ ให้มันดีเลยนะ อันนี้คืออะไรวะ 1 2 3 4 5โอเคนะ ตอนนี้ผมมี5เวลนะครับ5เวทนะครับ โอเค แล้วก็ skill ทั่วไปเนี่ยนี้ไม่รู้ว่าปลดล็อกยังไงนะ ช่างมันเถอะ โอเค เวทนะครับ ก็จะทำการอัปเกรดได้ตลอดนะครับ ถ้าเรามีไอเหรียญ J นี่นะ โอเค ต่อไปก็อุปกรณ์นะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราสวมใส่นั่นเองนะครับทุกคนครับอันนะ ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า what the fuck ผมยังไม่ได้แล้วตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกเลยมีแค่ อะไรก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะนะ แล้วก็ skill นะครับเป็นการเข้ากิลนะกิลก็จะมีกิลต่างๆ มากมายเลยครับ ก็มีกิลไซตามะด้วยไอ้เหี้ยนี่ <laughs> นี่มันเกม Fairytale นะเว้ย เออเฮ้ยมีคนตั้ง Fairytale จริงด้วยเออเท่ดีว่ะโอเคเอาไว้ก่อนนะโอเค ต่อไปก็จะเป็นครูศิษย์อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ คือการขอเป็นศิษย์คนอื่นเหรออันนี้ไม่มั่นใจโอเค โอเค มันหน้าต่างตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเลเวล35แล้วก็น่าจะปลดล็อกแค่นี้แหละเนาะโอเค แล้วก็ในเกมก็จะมีกิจกรรมแจกของมากมายเลยครับ เช่นเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาขึ้นให้ดูนะก็คือ ล็อกอิน3วันนะครับ ได้เป็นตัวละครระดับ S นะลักซัสนะครับ ก็คือตัวละครใช้ เวทสายฟ้านะครับสำหรับใครที่ดู Fairytale ก็น่าจะรู้ดีกันอยู่นะครับลักซัสนะครับ ใช้เวทสายฟ้านะ ใช้เวทสายฟ้าเป็นมังกรสายฟ้านะทุกคนเป็นDragon Slayer เหมือนกับนัตสึดาโกนิวนั่นเองครับโอเค โอเคนะเกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบเล่นยาวๆนะ เป็นเกมแบบที่เราต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆเนาะก็คล้ายๆกับ One Punch Man นั่นเลยนะ โอเค โอเคนะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับ ก็สามารถหาโหลดเล่นก็ได้นะครับในGoogle Play Store นะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับไม่รู้ว่า iOS มีไหมนะแต่ ผมมั่นใจว่า Google Play มีแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับสเปคเครื่องที่แนะนำนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ แรม3นะครับแรม3ขั้นต่ำนะก็คือแนะนำครับแรม3นะครับแรม3ขึ้นไปนะ แล้วก็พื้นที่ 2-3 กิกนะของผมเป็นแรม4นะก็เล่นได้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดสบายๆเลยนะทุกคนนะ โอเคนะสำหรับ ใครที่เจอผมนะในเซิร์ฟ7นะก็สามารถที่จะ <laughs> ทักได้นะครับ tuzza01นะครับจำไว้ดีครับ TUZZA01 นะครับโอเคนะสามารถที่จะทักและขอเป็นเพื่อนได้นะไม่หยิ่งนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคนะบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。